ทำอะไร ก็สำเร็จ แค่คุณซื่อสัตย์กับเสียงหัวใจตัวเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงมากมาย เสียงจากคนรอบข้าง เสียงจากสังคม เสียงจากความกลัว มีเพียงเสียงเดียวเท่านั้น ที่จะพาคุณไปสู่เส้นทางที่เป็นของคุณจริงๆ นั่นคือเสียงหัวใจของคุณเอง และนี่คือเจ็ดข้อคิดที่จะช่วยให้คุณสำเร็จในแบบของคุณ แค่คุณซื่อสัตย์กับเสียงหัวใจตัวเอง ข้อที่หนึ่ง หยุดฟังคนอื่น แล้วฟังตัวเองให้ชัด หลายครั้งที่เรารู้สึกสับสน ไม่ใช่เพราะเราไม่รู้ว่าต้องการอะไร แต่เพราะเราฟังเสียงคนอื่นมากเกินไป ใครบางคนบอกว่ามันยากเกินไป ใครบางคนบอกว่าอย่าทำเลย เดี๋ยวผิดหวัง แต่ไม่มีใครเข้าใจหัวใจของคุณได้เท่าตัวคุณเอง อย่าละเลยเสียงที่พูดเบาๆว่า อยากลอง อยากเริ่ม อยากเปลี่ยน ข้อที่สอง ความกลัวไม่ใช่เหตุผลที่จะหยุด ความกลัวไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือเครื่องมือ ถ้าคุณกลัว แปลว่าคุณกำลังก้าวออกจากพื้นที่เดิม ทุกคนกลัวทั้งนั้นครับ แต่คนที่สำเร็จคือคนที่ซื่อสัตย์กับความฝันมากกว่าความกลัว ความกลัวจะเงียบลงเสมอเมื่อคุณเริ่มลงมือทำ ข้อที่สามถามใจตัวเองว่าแท้จริงแล้ว คุณต้องการอะไร ทุกวันคุณทำเพื่อใคร เพื่อเงิน เพื่อให้คนอื่นพอใจ หรือเพื่อหลีกเลี่ยงคำว่าล้มเหลว ลองหยุดเงียบแล้วถามว่า สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ มันใช่ของคุณจริงๆไหม ความสำเร็จที่แท้จริงต้องเริ่มจากของจริงในใจเรา ไม่ใช่ของที่สังคมบอกว่าดี ข้อที่สี่อย่าหยุดเพียงเพราะยังไม่เห็นผล เสียงหัวใจ ไม่เคยเร่งรีบ มันไม่ดังเหมือนเสียงความคาดหวังของคนอื่น แต่มันมั่นคงและซื่อสัตย์อย่าทิ้งสิ่งที่ใจเรียกร้อง เพียงเพราะมันยังไม่ออกดอก เพราะความสำเร็จบางอย่างต้องใช้เวลาเติบโตจากข้างใน ข้อที่ ห้า ถ้าคุณยังลังเล ให้ย้อนกลับมาที่ความรู้สึกแรก เวลาท้อ เวลางง เวลาสงสัย ให้คุณย้อนกลับไปตอนที่หัวใจคุณเต้นแรงที่สุด อะไรทำให้คุณตื่นขึ้นมา แล้วรู้สึกมีพลัง อะไรทำให้คุณอยากลงมือทันที เสียงนั้นยังอยู่ในตัวคุณเสมอ อย่าลืมมันไป เพียงเพราะโลกทำให้คุณเหนื่อย ข้อที่ หก คุณไม่ต้องมีครบทุกอย่าง แค่มีหัวใจที่ชัดหลายคนไม่เริ่ม เพราะคิดว่าต้องพร้อมก่อน ต้องมีเงิน ต้องมี connection ต้องมีประสบการณ์ แต่ในโลกความจริง สิ่งที่คุณต้องมีมากที่สุด คือหัวใจที่ซื่อสัตย์กับตัวเอง เพราะถ้าคุณชัด คนอื่นจะเชื่อ ถ้าคุณมั่นใจ โลกจะเปิดทาง ข้อที่ เจ็ด ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การไปถึงเป้าหมาย แต่คือการได้ใช้ชีวิตในเส้นทางที่เป็นของคุณ คุณอาจสำเร็จแบบใครก็ได้ แต่ถ้าสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่ใจคุณต้องการ มันก็ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง ดังนั้นอย่าเอาความฝันของคนอื่นมาเป็นเส้นชัยของชีวิตคุณ จงสร้างเส้นทางของตัวเอง แล้วลงมือเดินด้วยความรักและความกล้า บทส่งท้าย ถ้าวันนี้คุณยังลังเล ยังไม่แน่ใจว่าสิ่งที่คิดไว้ในใจ มันจะไปได้จริงไหม ผมอยากบอกว่ามันเป็นไปได้แน่นอน แค่คุณ ซื่อสัตย์กับเสียงหัวใจตัวเอง